สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องของตรงเตียงพารวยครับ มื้อนี้ก็ เก่าแล้วครับ หาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี แฟนช่องครับมื้อนี้ก็ ช่วงยามมื้อแลง ปล่อยงัวเลี้ยงครับ ปล่อยงัวเลี้ยงอยู่นา นี่ไม่ได้ไปไหนครับ มาปล่อยงัว ครับ ปล่อยงัวยามมื้อแลงอยู่ดีครับบ่ไปไส ช่วงเช้าๆก็ ล่ามไว้ช่วงแลงค่อยปล่อย มายามใดก็ลูกน้องแล่นแตกบึ้มบึ้มลงมานำ ไปไสก็ติดตามตลอดครับ สี่ห้าตัวแล่นลงมานำ น้อยล่ะเขาอยากเข้ากล้องบ่ โอ้ยจอยอยากเข้ากล้องเว้ย <laughs> อีจอยอยากเข้ากล้อง งวดที่แล้วก็จับให้ในในตารางก็บ่ได้จับหลายคู่ครับธรรมดาจะเป็นอยู่เก้าหางเลข เลขบน ในตารางจะมี งวดหนึ่งจะได้แค่เก้าหางครับ นี่แอดก็จับให้แค่สี่หางมันอีก สี่หางอีกสี่หางก็บ่ได้จับครับมันก็เลย บ่เข้าครับ แต่ว่าในตารางมันก็บ่หลุดจักเที่ยนะครับแต่ละงวดเฮ็ดมา เลขตารางจะไม่ค่อยหลุด เพียงแต่ว่าจะจับถูกบ่ถูกครับ จะซื้อตัว เขาจะเน้นตัวถูกบ่นะในตาราง บัดนี้ก็เลยบ่กล้าตัดสินใจงวดนี้ก็เลยให้ เอฟ ซี ตัดเองครับ บ่บ่บ่ตัดให้ครับแต่ว่าสิยกมาเป็นชุดเลยครับเก้าหาง งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้ครับมีเก้าชุด แต่สิเน้นให้อยู่สี่หางอีกสี่หางก็บ่ได้เน้นก็ เอฟ ซี ผู้ใดชอบชอบตัวใดก็คือจัดเอาครับในตารางนี่จะบ่มีหลุดเลข เลขจับง่าย จับง่ายครับเก้าชุดเก้าหางเออถ้าตัวนี้ ชอบค่อยจัดครับ เลขตารางมันจะไม่หลุด ไม่หลุดไม่กลับด้วยครับตรงๆเลยครับเลขตาราง บรรยากาศโอ้งัว งัวหน่อย งัวกำลังกินหญ้าครับ ทั้งงัวทั้งควาย ปล่อยใส่กันเลย ทั้งงัวทั้งควายปล่อยใส่กันครับบรรยากาศยามมื้อแลงแดดอ่อนๆครับนี่ ลงมาถ่าย ถ่ายหาแนวทางฝาก เอฟ ซี ครับ อันนี้เก่าครับบ่ได้ไปหาพระอาจารย์ หนีมาจากพระอาจารย์ก็สามสี่มื้อแล้วครับ เพิ่งกลับมาจากพระอาจารย์สามสี่วัน มาพักผ่อน นั่นก็บ่ มื้อสองมื้อเขาจะขึ้นไปหาพระอาจารย์ไหมครับ อยู่วัดถ้ำลำไยเหมือนเดิมครับ ไปหาครูบาอาจารย์อยู่วัดถ้ำลำไย ตอนนี้ก็ลงมาว่าจะ บอกรถมาไถนาให้ก็ทันได้เห็นครับ สามมื้อแล้ว ไถนาหุดไว้ ไถแล้วก็สิหว่าน ปีนี้จะหว่านเอา ไถหมดก็เหลือตัวงัวมีหญ้ากินครับ ต้องปล่อยไว้ ปล่อยไว้ฝั่งหนึ่ง พอมีต้องมี ให้งัวกินหญ้าฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็เฮ็ดนาครับ จะแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกไป ว่าตั้งใจว่าจะปลูกหญ้าก็ทันได้ปลูก เพราะรถก็ทันได้มาไถ พันธุ์หญ้าพันธุ์หยังก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว งัวก็ แปดตัวครับ แต่เป็นงัวน้อยเราบ่เป็นงัวใหญ่งัวนั่นคือเขาเจ้า เลี้ยงงัวตามธรรมชาติ บ่กล้าซื้องัวใหญ่มาเลี้ยงครับ ถ้างัวใหญ่มาเลี้ยงมันดูแลหลายครับ เทิงอาหารเสริมเทิงรำเทิงหยัง เทิงแอดก็บ่มีเวลาดูแลปานนั้นครับ <coughs> มีแต่ปล่อยธรรมชาติเลย ปูนกำลังกินหญ้า กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละครับ งัว ในบรรยากาศครับยามมื้อแลง ฝั่งนี้ก็ อีกเจ้าหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งนี่ครับ อีกเจ้าหนึ่ง หน้าติดกันนะครับ เจ้าหนึ่ง จะบ่ค่อยไปกินนำกันครับ บ่ที่ไผที่มัน เลี้ยงก็มีรั้วมีขันคอมกัน ก็บ่ค่อยไปหากัน งัวก็บ่เคยบ่เลี้ยงใส่กัน มันก็เลยบ่ไปหากัน จูนี่ก็พอจูนี่ จูหนึ่งก็พอจูหนึ่งครับ <coughs> คอกใครคอกมัน มันงัว งัวกับควาย สี่ซุมื้อแล้วครับ ปล่อยยามมื้อแลงก็อยู่ไป เราก็บ่ได้ว่า มาคอยมาเลี้ยงมัน มีแต่ว่า บ่ให้ไปเข้าอ้อยเพิ่นก็พอแล้วครับ เพราะอยู่นี่เขาเจ้าเลี้ยงปลูกอ้อยหลายทั้งนี้ อ้อยอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ ปล่อยก็ปล่อยบ่ได้ต้องดูแล วันนี้ก็จะจับให้คือเก่าแล้วครับสี่หาง จับให้สี่หางถ้าว่า ไอ้ มีคนใดชอบก็คือจัดนะครับ เอ็นสี่คนใดถ้าว่าบ่ที่ว่าจับให้สี่หางบ่มักอะ ลองจับเบิ่งครับอยู่ในตารางมันจะบ่หลุดครับเลขพวกนี้เลข เลขตารางนี่คำนวณจะบ่ค่อยหลุดถ้าคนใดชอบว่าเออ จานจับบ่แม่นก็จับเบิ่งก็ได้ครับ จับลองว่าในมักตัวนี้ก็จับไป แต่บางเที่ยเราก็จับหลุด เพราะงวดที่แล้วก็ ให้ไปก็ สามสี่ห้า ตัวประกบก็หนึ่งสองสามครับ เออศูนย์หนึ่งสองบ่ตัวประกบงวดก่อน ศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็จับให้แค่สามศูนย์สามหนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์ห้าหนึ่งครับ เหลือสี่ศูนย์สี่ หนึ่งสี่สองบริจับให้อีกสามหางบริจับครับจับให้สี่หางมันก็เลยหลุดครับ หลุดที่ว่าจับบ่แม่น ที่คนใดว่าจับแม่นๆก็ลองจับเบิ่งครับ เลขบ่หลายหางครับ ครับจับมาแล้ว งวดวันที่สิบหกพฤษภาครับ เลขหลักคือหนึ่งสองสามครับ ตัวประกบก็เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าแล้วก็ เริ่มเขียนเริ่มเขียน ครับ จับมากันหนึ่งสองสาม เห็นมาเนาะแบบเนาะ ใช่เนี่ย หนึ่งสองสามตัวประกอบว่าเจ็ดแปดเก้าครับวิ่งแปดร่องเจ็ดครับงวดนี้ จับคู่ก็มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าครับสองเจ็ดสองแปดสองเก้าแล้วก็สามเจ็ดสามแปดสามเก้าครับ อาจจะจับไปอยู่สี่หางครับหนึ่งแปดสองแปด สองเจ็ดสามเจ็ดครับ เพราะว่าชอบ พอวิ่งเจ็ดวิ่งแปดร่องเจ็ดครับก็ต้องเอาไว้สองหาง เด่นสองหางก็ร่องไว้สองหางครับ ถ้าว่า ที่คนไหนชอบก็ ถ้าจับบ่ได้ก็ลองจับเบิ่งครับคู่นี่ครับมันจะไม่หลุดครับแต่ละงวดจะได้อยู่ เก้าหางครับ แต่ละงวดจะได้อยู่เก้าหาง ครับบนล่างนะครับบนล่างไปได้ครับเลขสุดนี่สูตรนี้บนล่างไปได้ ลองจับดูครับ หนึ่งแปดสองแปดตัวเด่นครับตัววิ่งเรียกเด่นเรียกเด่นตัวร่องก็คือ สองเจ็ดสามเจ็ดครับบนล่างไปได้ครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับของตรงเต่งพารวยครับ ท้ายคลิปนี้ก็ บรรยากาศครับบรรยากาศน้ำแรงท้ายคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่ติดตามของตรงเต็งพารวยก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ